หลวงพ่อจึงทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ เผาธูปหอม จุดเทียนแก้บน และสวดมนต์เรียกความช่วยเหลือจากเทวดา พระอินทร์ผู้ยิ่งใหญ่ พระนารายณ์ผู้เมตตา ขอพระองค์โปรดลงมา ช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่ไม่มีที่พึ่ง และแล้ว ท้องฟ้าก็แจ่มใสขึ้น มีแสงสีทองส่องลงมา เทวดาราชินี นางฟ้าผู้งดงาม ได้ลงมาพร้อมกับแสงแห่งสวรรค์
เจ้าอภินันท์ ความกล้าหาญและความดีของเจ้า ได้ถึงหูสวรรค์แล้ว วันนี้เราจะสู้ร่วมกัน
เทวดาราชินีมอบขนทองสวรรค์ให้เจ้าอภินันท์คล้องไว้ที่คอ ทันใดนั้นขนสีฟ้าสวยงามก็เปลี่ยนเป็นสีทองระยิบระยับ พลังกายกลับคืนมาแกร่งกล้ายิ่งกว่าเดิม นี่คือพลังแห่งความดี เมื่อหัวใจบริสุทธิ์ เทวดาจะอำนวยพลัง เจ้าอภินันท์บินขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยขนทองส่องประกาย เมื่อร้องเสียงดัง ฟ้าผ่าสีทองก็โค่นลงมา ด้วยความร่วมมือกันระหว่างเจ้าอภินันท์และเทวดา พลังของความดีจากหัวใจที่บ